สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ Call of Duty ที่ดีที่สุดในภาคที่ผมเคยเล่นนะครับ ต้องบอกนะครับว่าเล่น Call of Duty มานานก็จริงนะ แต่ไม่ได้ซื้อเล่นทุกภาคนะครับ ภาคไหนที่ไม่อินเนี่ยก็ไม่เล่นนะ พวกภาคที่ไปอนาคตไกลๆจัดหรือย้อนยุคมากๆแบบ World War เนี่ยผมก็ข้ามไปรอซื้อภาคใหม่นะครับ สลับภาคซื้อเล่นกับ Battlefield นะ ตอนนั้นปีนึงเนี่ยกว่าจะซื้อเกมหนึ่งได้นะโอ้โห เก็บตังค์ทั้งปีเพื่อมาซื้อเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ประถมเลยนะครับเกมนี้ อันนี้ก็จัดอันดับตามความชอบส่วนตัวนะครับ ไม่มีถูกผิดนะ บางคนดูอาจจะคิดว่าโหพี่ภาคนี้อยู่ tier นี้หรอไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเกมมันก็มีเป็น 10 10 ภาคนะ ไม่มีทางที่เราจะชอบเหมือนกันทุกภาคนะครับ แต่ก็แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะ แบบเฮ้ยภาคนี้ผมชอบมากอะให้ tier S เลยก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอเปิดที่ภาคแรกที่ทำให้ผมได้เข้าสู่โลก Call of Duty กันเลยนะครับ Call of Duty 4 Modern Warfare 1 นั่นเองนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าสมัยนั้นตอนเล่นเกมนี้เนี่ยคำว่าเกมแท้เกมเถื่อนอะไรยังไม่เข้าใจเลยครับจำได้ว่าตอนเล่นเกมนี้เนี่ยพี่ผมมันมาสอนโหลดเกมผ่านโจ๊กเกอร์เกมนะครับ ใครที่เคยเล่นเว็บนี้เนี่ยแสดงว่าคุณคือศิษย์เก่าที่เดียวกับผมนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมยังอยู่ประถมอยู่เลยคิดดูสิ34 ปีที่แล้วได้ไหมครับ ตอนที่เล่นเกมนี้ตอนแรกๆเลยนะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเล่นยากครับ ยิงคนได้น้อยมากมากเลย แต่สนุกอะกลับมาจากโรงเรียนอะผมกลับบ้านมาเล่นทุกวันเลยนะ คือตอนนั้นเราเล่นแต่ FPS ที่มันเป็นแบบ hip fire นะครับ พวก SF Counter อะไรพวกนี้มาก่อนนะ พอได้เล่นแบบเล็งยิงแล้วแบบโอ้โห แม่งเปิดอีกโลกหนึ่งเลยอะเวลาเรายิงโดนมีเสียง hitbox มี mark ขึ้นโหเวลายิงใครโดนเนี่ยแม่งสะใจสุดๆเลยนะครับ การเข้าห้องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเลือกเซิร์ฟนะ ช่วงนั้นก็จะมี clan ไทย 2 clan ใหญ่ๆเลย GB กับ Indie นะ แบบผมเข้าห้องคนไทยไปที่มัน ping น้อยๆเนี่ย ก็เจอแต่2 clan เนี่ยรู้สึกว่าสู้ใครไม่ได้เลย ต้องเกรียนใช้ noob tube เอานะครับ ไอ้ปืนลูกระเบิดที่อยู่ใต้ M16 นั่นแหละครับ ที่มาของคำว่า noob tube เลยนะ มาจากภาคนี้เลยนะครับ หรือไม่ผมก็หนีไปเล่นโหมดซอมบี้นะ ใช่ครับผม ตอนนั้นมันมีโหมดซอมบี้ด้วย <laughs> หลายคนอาจจะงงนะครับ มันเป็น mod นะ ใครที่เคยเล่นเคาน์เตอร์ใน map ซอมบี้มาเนี่ย แบบนั้นเหมือนกันเดะเลยนะครับ แต่ละรอบเนี่ยมันก็จะสุ่มคนเป็นซอมบี้รอบละ 1-2 คน มาไล่ฟันให้คนทั้งห้องเนี่ยกลายเป็นซอมบี้เพื่อชนะนะครับ แต่ถ้าฝั่งคนเนี่ยก็ต้องยิงต้านซอมบี้จนเวลาหมดในแต่ละรอบนั้นนะครับ เพื่อเอาชัยชนะมา ตอนนั้นเนี่ยเล่นโคตรสนุกเลยนะครับ พอมองกลับไปเนี่ย <laughs> แม่งก็ปั่นชิบหายเลยนะ ในการเล่นซอมบี้ใน Call of Duty ตอนนั้นเนี่ย แต่ว่าตอนเล่นภาคนี้เนี่ยประถมเนื้อเรื่องอะไรไม่เข้าใจเลยครับ ไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับ เพิ่งมานั่งไล่ฟังเนื้อเรื่องเมื่อแบบตอนหลังๆนี่เองนะ ภาคนี้ก็ได้ buff ตำนานนะครับ เอาไปเลย tier S ครับผม ต่อกันที่ Modern Warfare 2 เลยนะครับ Call of Duty ภาคที่ 6 นั่นเอง คือภาค 5 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น World at War นะ ผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยแบบแตะๆไปแวะนิดนึงนะ แต่ว่ามันไม่ได้เล่น multiplayer ตอนนั้นก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะครับจำได้ว่าเราเล่น Modern Warfare 2 เนี่ยแหละ ภาค 2 นี้นะครับ เป็นภาคที่อัปเกรดจาก Modern Warfare ภาคแรกได้ครบทุกทางเลยครับ เรื่องภาพ gameplay แอนิเมชันอุปกรณ์ใหม่ๆ ภาคนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดยุคทองของการทำ montage และ trick shot เลยครับ ผมว่าผมใช้เวลาในการนั่งดู montage หรือ trick shot มากกว่าเล่นเองอีกนะ เพราะแบบตอนนั้นเนี่ยโหแม่งเท่มากอะหมุนยิง Montage เท่ๆยิง snipe มันๆอะไรเงี้ยพอเห็นแล้วก็อยากลองทำแบบเฮ้ยมันหมุน360องศาได้ไงวะมารู้ที่หลังมันต้องใช้จอย <laughs> เราก็เลยได้แค่นั่งดู trick shot นะครับมันทำไม่ได้นะในเมาส์เนี่ยเต็มที่แค่หมุนทีนึงแล้วก็สุ่มยิงเอาให้ hip fire มันโดนอะภาคนี้ก็คนที่เบียว montage แบบเราจะเล่นอะไรได้นะครับ เราก็เล่น sniper นะครับผม Intervention นะครับเสียง snipe ที่ติดหูไปแล้วนะเป็นภาคที่ทำให้ผมเนี่ยชอบการเล่น sniper ไปเลยนะครับเล่นภาคแรกเนี่ยผมแทบไม่เคยจับเลยนะด้วยความที่มันเล่นยากด้วยนะครับในตอนนั้นนะภาคนี้เนี่ยเล่นแล้วก็รู้สึกเท่ตอนนั้นแบบยิงได้แล้วโคตรหล่อเลยส่วนเรื่อง balance ปืนเอาจริงๆมองกลับไปเนี่ยแม่งปืนโกงๆเพียบเลยนะ SMG ก็ถือคู่ได้ลูกซองควงถือคู่ยิงระยะไกลเงี้ยถือกระป๋องแป้งวิ่งไวมากๆแล้วก็มาไล่ฟันคนโอ้โห <laughs> มองกลับไปนี่แม่งแบบ balance มันก็เหมือนกันนะเนี่ยคือตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากหรอกเรายังเด็กไม่ได้มาสนใจ balance ปืนหาความสนุกอย่างเดียวนะครับแบบที่ผมชอบมากๆก็น่าจะเป็นพวก Terminal นะโดยรวมแล้วความรู้สึกในภาคนี้เนี่ยดีมากๆนะครับผมให้อยู่ tier A เลยต่อจาก Modern Warfare 2 นะครับ Call of Duty ก็ได้เปิดซีรีส์ใหม่ที่มีชื่อว่า Black Ops นะครับ ภาคนี้นะครับผมต้องนั่งรื้อฟื้นอยู่สักพักเลย กว่าจะจำได้ว่าที่เล่นตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ภาพจำที่มีในหัวตอนนั้นเลยคือ Montage ปาโทมฮอคของ Vikkstar ผมว่าคนที่เคยเล่นตอนนั้นน่าจะมีเคยดูบ้างอะเป็นการเล่น Call of Duty ภาคแรกผมที่รู้สึกแตกต่างจากภาคก่อนๆมากเลย มันเป็นซีรีส์ใหม่มานะ เราเคยเล่นแต่ Modern Warfare มาภาคนี้เนี่ยให้กำเนิด map Nuketown map ที่เป็นตำนานของ Black Ops ไปแล้วนะครับ ภาคนี้เนี่ยก็ขายดีติดอันดับต้นๆของเกม Call of Duty ด้วยนะครับ ก่อนจะมาโดน Modern Warfare 2019 เนี่ยโค่นไปนะ ในช่วงที่ผมเล่นภาคนี้เนี่ยเล่นอะไรก็สนุกไปหมดเลยครับ เปิดโลกการเล่น FPS ได้กว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การยิงนะ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่เคยมีใน Call of Duty พวก มีดยิงนะครับที่มันถือคู่นะ อะไรพวกนั้นนะครับ map design ที่เล่นสนุก ภาคนี้ผมจำได้ว่าการยิงคนติดๆกันเนี่ยแม่งโคตรรู้สึกดีเลย เสียง hitbox ภาคนี้เนี่ยมันไม่หนักหูมากนะ แต้มสีเหลืองที่ขึ้นเวลายิงคนได้เนี่ยแม่งโคตรมีความสุขเลยในการยิงคนได้นะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่น snipe มากนักนะ เพราะว่า Black Ops ส่วนใหญ่นะ พวกปืน snipe เนี่ยจะยกช้ากว่าของ Modern Warfare อยู่หน่อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้การเล่น snipe เนี่ยหมดสนุกซะทีเดียวเลยนะ ส่วนเนื้อเรื่องตอนนั้นก็ยังเด็กมากๆเหมือนกันนะครับ ก็ข้ามเรื่องเนื้อเรื่องไปแล้วกัน แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมให้อยู่ S tier เลย อาจจะอธิบายได้น้อยนะเกี่ยวกับภาคนี้แต่จำได้ว่าโคตรชอบโคตรสนุกนะครับตอนเล่นตอนนั้นนะ ต่อกันที่ Modern Warfare 3 ภาคสุดท้ายก่อน reboot จักรวาล Modern Warfare นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งภาคขายดีแข่งๆกับ Black Ops ภาคแรกมาเลยนะครับ ผมจำได้ว่าการโปรโมทภาคนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะ มี live action ที่ผมชอบที่สุดละในการโปรโมทนะครับ ภาคอื่นเนี่ยก็มีนะ Black Ops ก็ทำดีเหมือนกันนะครับ ตอนภาค Modern Warfare 3 ออกเนี่ย ตอนนั้นผมจำได้ว่าบ้านเราเนี่ยเกิดน้ำท่วมใหญ่พอดีเลย ผมก็ยังหาวิธีซื้อมาเล่นจนได้นะครับ ยุคนั้นเนี่ยมันจะมีร้านที่เรียกว่ารับซื้อ CD key รัสเซียครับ มันจะถูกกว่าซื้อเองเนี่ยหลายร้อยเลยนะ ก็ต้องไปฝากร้านรับซื้อเกมเนี่ยกดเกมให้เราแล้วเราก็โอนไปนะครับ คือผมจำได้ว่าพ่อผมเนี่ยต้องนั่งเรือไปโอนตังค์ให้อาคิโด โคตรอยากเล่นนะตอนนั้นภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ผมใช้เวลาเล่นเยอะอันดับต้นๆก่อนที่คนจะล้างเลยนะตอนเล่นภาคนี้เนี่ยคอมผมก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งแล้วฝีมือ snipe ก็พอใช้ได้แล้วนะครับแล้วเราจะรออะไรล่ะครับมาสานต่อความฝันของเราทำ montage กันดีกว่านะครับคือตอนภาค2เนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะแค่อัดคลิปก็เล่นไม่ไหวละตอนทำ montage ภาคนี้เนี่ยกว่าจะได้คลิปก็นั่ง render อยู่ 3 วันได้มั้งครับคอมค้างบ่อยจัดเลยช่วงนั้นใครอยากดูก็ไปหาเอาในช่องนะครับจะ13 ปีได้แล้วมั้งคลิปนั้นภาคนี้อีกหนึ่งสาเหตุที่ผมชอบมากๆเนี่ยมันมีแต่ sniper เท่ๆให้เลือกใช้นะครับตั้งแต่พวก Barrett L118A AS50 MSR อะไรพวกเนี้ยปืนทุกปืนที่กล่าวมาเนี่ยมันเล่นสนุกหมดทุกปืนเลยไม่มีเบื่อเลยตอนนั้นนะครับจากที่ผมเริ่มชอบ snipe จากการเล่นภาค2เนี่ยพอมาเริ่มเล่นภาคนี้แล้วเนี่ยโคตรเติมเต็มให้กับผมเลยนะครับเป็นภาคแรกที่เก็บปืนทองครั้งแรกด้วยนะครับโคตรภูมิใจเลยตอนนั้นส่วนเรื่องตัวเกมนะครับก็คงความเป็น Modern Warfare ได้อย่างดีเลยแต่ในความทรงจำของผมเนี่ยมันไม่ค่อยมี map ที่ชอบสักเท่าไหร่เลยถึงจะมี map ไทยแต่ก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ map นั้น gameplay แบกความสนุกล้วนๆเลยครับผมให้ไปที่ A แต่ก่อนที่เราจะไปภาคต่อไปขอขายของแป๊บหนึ่งหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกมาที่ Termcodgame เติมโค้ดเกมรับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับตอนนี้ทางร้านจัดโปรลด 50% ด้วยนะครับรีบไปจัดด่วนๆราคาดีมากนอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีกมีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch อัปเดตซีซั่น4เข้าเกมแล้วนะครับเติมผ่านร้าน Termcodgame ได้ราคาถูกกว่าเติมเองเช่นเคยนะครับตัว Black Sale เนี่ยถูกกว่าเติมเองเกือบ300 บาทเลยนะครับใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผมเราไปต่อที่ Black Ops ภาค 2 นะครับภาคนี้เนี่ยผมใช้เวลาเล่นไปน้อยที่สุดแล้วมั้งใน multiplayer นะผมเล่นไปแค่ 68 ชั่วโมงเองนะครับช่วงนั้นเนี่ยน่าจะติดเกมอื่นอยู่ด้วยนะน่าจะเป็นฮอนมั้งนะช่วงนั้นถ้าจะไม่ผิดนะครับผมพยายามนึกความรู้สึกตอนที่เล่นภาคนี้เนี่ยแต่ก็จำอะไรได้น้อยมากเลยจำได้แค่ว่า AK โหดมากแล้วก็ด้วยการเล่นภาคนี้เนี่ยทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าตอนนั้นนะครับเล่น Call of Duty บน PC แป๊บๆมันก็ล้างละจบภาคนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อ Call of Duty อีกเลย 5 ปีครับด้วยความที่เล่นน้อยมากจำความสนุกแทบไม่ได้ตอนนั้นถอดใจจาก Call of Duty ไปเลยนะครับผมให้ภาคนี้ไปหลบอยู่ที่ B แล้วกันนะครับต่อกันที่ Black Ops 4 นะครับหลังจากผมห่างหายจาก Call of Duty ไป 5 ปีเนี่ยก็กลับมาซื้อภาค Black Ops 4 เล่นเป็นภาคแรกนะครับสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยมาจากตัวอย่างโหมด Blackout ที่เป็น Battle Royale ภาคนี้ก็เป็นอีกภาคนึงที่ผมโคตรชอบมากๆเลยนะมันตีสนุกมากเป็น Call of Duty ที่มีความเป็น Hero Shooter นะครับ map design ก็ดีนะสนุกหลายๆ map เลย setup เกมตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ในยุคอนาคตก็จริงแต่ความสนุกของเกมเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราคิดถึงเรื่องอินไม่อินกับเกมเลยนะพอมานั่งคิดดูเนี่ยเราไม่ได้เล่น Black Ops 3 ไปแค่ภาคเดียวนี่หว่าจำได้ว่าภาคนั้นเนี่ยแม่งมี wall run แล้วแบบโอเคไม่ซื้อ <laughs> ข้ามเลยภาคนี้เนี่ยการเลือกตัวละครเล่นก็จะมีผลกับ skill ที่เราจะได้ใช้ด้วยนะครับตัวที่ผมชอบเล่นตอนนั้นเป็นประจำเนี่ยมันจะมีชื่อว่าแบตเตอรี่นะครับซึ่งไม่มีอะไรซับซ้อนมากเลยตัวนี้มี skill ปาระเบิดแบบ cluster แล้วก็กด ulti เรียก War Machine มา ซึ่งไอตัว War Machine เนี่ยแม่งโคตรโกงนะครับ เรียกออกมาใช้ทีไรเนี่ยเคลียร์ site ได้แบบชิวๆ บุกได้ทุกที่คือมันโกงมากนะครับ นัดเดียวยิงไปรอบๆเนี่ยยังไงก็ตายนะ แต่ก็นอกจากตัวนี้เนี่ยมันก็มีสนุกอีกเพียบเลยนะ คือตัวละครมันเยอะนะครับ กลัวแบบพูดแล้วมันนานเกินไปนะ แล้วก็ภาคนี้นะครับก็มากับพร้อมกับ Battle Royale ภาคแรกของ Call of Duty ในชื่อ Blackout นั่นเองนะ สนุกมากๆเลยภาคนั้นเนี่ยยังไม่มีระบบ loadout นะครับ เราต้องหาปืนของแต่งตาม map เองเหมือน Battle Royale เกมอื่นๆเลย ในแต่ละตาเนี่ยดวงของเราก็จะนำปืนที่คุณได้เล่นมาให้คุณเองนะครับ มี Grappling Hook เอาไว้ใช้เคลื่อนที่ด้วยนะ เวลาเราโหนสลิงดึงสลิงไปหาเป้าหมายอะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้ Grappling Hook เนี่ยในโหมด Multiplayer มันก็เป็น skill ของตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับ คือเขาจะแปล skill จากตัวละครของ multi นะครับเข้ามาเป็นอุปกรณ์ในโหมดนี้แทนนะ เราจะไม่ได้เลือกตัวละครที่มี skill ติดมาแบบในโหมด multi นะครับ แต่น่าเสียดายมากเลยภาคนี้ด้วยตอนนั้นเนี่ย Call of Duty ยังไม่มีระบบ crossplay นะครับ คนล้างเร็วมากๆ โคตรเสียดายเลย ผมหาห้องโคตรนานอะเข้าไปก็เหงา คนไม่เต็มห้องอีก ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาของคนเล่น PC ในโซนบ้านเรามานานแล้วนะ ก่อนจะมี Modern Warfare 2019 เนี่ย คนล้างเร็วมากๆ แทบทุกภาคเลย 2-3 เดือนเนี่ยก็เต็มที่ละนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเลยแล้วว่าคนหายไปเยอะหาห้องได้ยากนะครับ เจอห้องก็ได้แต่ห้อง ping เยอะนะครับจำได้ว่าตอนเล่นภาคนี้เนี่ยกลุ่มคนไทยมีกันอยู่สัก 3,000 คนนึงมั้งใน Facebook นะ ก็โคตรเสียดายเลยตอนนั้นผมยังหวังให้เขาอัปเดต map Blackout เข้า Warzone อยู่เหมือนกันนะครับ คือ map มันไม่รู้สึกว่า มันจะมาเล่นยุคนี้ไม่ได้เลย ผมว่ามันยังสนุกอยู่นะ ถ้าเอาเข้ามาแล้วปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ คือในหนึ่ง map อะมันมีคอนเทนต์เยอะดีนะครับ มันมีบ้านซอมบี้ บ้านผีสิง มีNuketown ที่แบบต้องข้ามสะพานน้ำไปหาอะไรเงี้ย อันนี้ผมขอแวะเสริมจินตนาการนิดนึงนะครับ Warzone ปีนี้ลองคิดดูนะครับว่าอัปเดต Black Ops 6 เข้ามาเนี่ย ใส่ความเป็น Blackout เข้าไปใน Warzone ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะสำหรับ Black Ops 4 นะครับผมให้อยู่ Tier A เลยนะครับ ถ้ามี crossplay ในตอนนั้นนะคงไปอยู่ S ละ ไปอยู่กับ บัฟตำนานของผมนะครับ และก็ถึงเวลาของภาค Masterpiece สำหรับผมของ Call of Duty แล้วนะครับ ผมเรียกว่าปีนี้เนี่ยเป็นยุคใหม่ของ Call of Duty เลยนะภาคนี้นะครับ ตอนตัวอย่างออกมาเนี่ยคือไฮแบบขั้นสุดอะเป็นภาคที่ยกระดับซีรีส์ Call of Duty ได้แบบทุกทางเลยนะครับ ภาพเสียงแอนิเมชันเนื้อเรื่อง multiplayer โหมดใหม่ๆอย่าง Ground War แล้วก็ให้กำเนิด Warzone นะครับ ภาคนี้ก็เป็นภาคที่ได้รางวัลไปเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ ได้รับคำชมมากมายจากหลายสำนักเกมเลย ผมที่แทบไม่เคยใช้จอยเล่นเกม FPS มาก่อนนะครับ ต้องไปยอมเปิด PS4 มาเพื่อเล่น beta ของเกมในตอนนั้นนะ Call of Duty ช่วงนั้นเนี่ยมันจะ beta ใน PlayStation ก่อนนะครับ ก่อนแพลตฟอร์มอื่นเลยนะ คือผมไปดูงานเกมที่เขาเปิดตัวเกมนี้แล้วแบบโอ้โหรอไม่ไหวอ่ะขอเล่นมันก่อนเลยแล้วกัน ช่วงนั้นก่อนเกมเปิดเนี่ยผมก็นั่งดูgameplay ที่เหล่าสตรีมเมอร์ไปเล่นในงานตอนเปิดตัวทั้งวันอ่ะผมนั่งดูพี่ชาวโดน pro player จอยตบนะครับเทพ FPS ก็สู้จอยไม่ไหวอยู่ดีอ่ะตอนนั้นผมบอกเลย ช่วงแรกๆที่ผมเล่นภาคนี้น่ะผมไปสิงอยู่โหมด Ground War ซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคือผมมีภาพในจินตนาการมาตลอดว่าถ้า Call of Duty มันมีโหมดอย่าง Battlefield แล้วจะเป็นยังไงนะครับซึ่งครั้งแรกที่เล่นเนี่ยก็ชอบมากๆ มันไม่นัวไม่ใหญ่เท่า Battlefield แต่ผมรู้สึกสนุกกว่าอีกนะครับ แต่ช่วงแรกของภาคนี้ก็มีปัญหาเรื่องการ balance ปืนอยู่บ้างนะ ในโหมด multiplayer นะครับ M4 เนี่ยเทพเกินไปเลยอะยิงใกล้โหดกว่า SMG ยิงกลางโหดกว่าทุก AR ยิงไกลมันยังสวนแลนไม่ชินกันตาย แต่ก็ไม่นานก็โดน nerf ไปอะนะ แต่ว่ามันก็ยังมีลูกซองแฝด อันนี้เนี่ยนรกเลย ตอนนั้นแทบไม่มีทางชนะมันได้เลยนะครับ มันยิงนัดเดียวตายเกือบทุกระยะ multi map มันก็แคบทำให้ผมเนี่ยหนีไปเล่นกาวอลอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ในการเล่น multiplayer ตอนนั้นเนี่ยคือสนุกมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่น AR SMG Sniper ไม่รู้สึกว่าปืนหมวดไหนเนี่ยจะทำให้เราเล่นสนุกน้อยลงเลย ยกเว้น light machine gun แล้วกัน ให้หมวดเดียวแล้วกัน เพราะว่าเวลาเล่นอ่ะมันวิ่งช้านะครับ มันเคลื่อนที่ไม่ค่อยได้นะ แต่ถ้าคุณอยากเข้าด้านมืดก็ลูกซองเลยครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้โกงแค่ลูกซองแฝด <laughs> อันจริงๆสำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าจะมี Call of Duty สักภาคที่ไม่ทำ shotgun มาเนี่ย ผมก็ยินดีนะมึงไม่ต้องทำก็ได้อะน่าจะหายปวดหัวได้สักภาคเลยนะครับ แล้วก็ภาคนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ crossplay นะครับ ก็แก้ปัญหาเกมร้างได้ทันทีเลยนะครับ ผมเล่น multi ได้นานมากๆเลยนะ ในภาคนี้ก่อนจะพักไปสักพักก่อนที่ Warzone จะตามออกมานะครับ เนื้อเรื่องที่ไม่ต้องเน้นสเกลใหญ่อลังการแต่เข้มข้นตึงและอินไปกับมันได้นะครับ ยอดขายก็การันตีอันดับหนึ่งใน Call of Duty นะครับ เกมดีขนาดนี้รออะไรนะครับผมเอาไปอยู่ Tier S เลย ต่อจาก Modern Warfare ก็เป็น Black Ops Cold War นะครับผมภาคนี้เนี่ยออกจากหลัง Modern Warfare 2019 ก็จริงนะ แต่กลับมาใช้ Engine เก่าในการทำภาคนี้นะครับ ความรู้สึกแรก ๆ ที่เล่นเกมตอนนั้นเนี่ย เหมือนว่าเกมภาคใหม่แต่ทำไมมันโดน downgrade แต่ว่า gameplay เนี่ยภาคนี้สนุกมาก ๆ ครับ map ก็ทำได้ดีมาก ดีไซน์ map สนุกสุดๆ movement ไวตามสไตล์ Black Ops เลย เป็นภาคที่ผมเล่น SMG แล้วสนุกที่สุดละ เวลาผมเล่นภาคนี้นะผมแทบจะไม่อยากอยู่นิ่ง ๆ เลย ผมจะอยากเคลื่อนไหวอยู่ตลอดอะแต่พอไปเล่นพวก AR AMG ปืนที่ไม่คล่องเนี่ย ความสนุกของผมหายไปเยอะเลย gameplay snipe ภาคนี้ผมก็ชอบน้อยกว่าของภาค 2019 อยู่นิดนึงนะครับ คือมันเข้า ADS ช้านะ ตามสไตล์ Black Ops นะครับ แต่ว่าสำหรับผมภาคนี้เนี่ย shotgun ทำได้ดีนะ มันไม่โกงเลย ช่วงแรกที่เล่นรู้สึกก็ไม่มีกระบอกไหนโกงเลยนะครับ มันยิงนัดเดียวไม่ค่อยตายนะ เป็นภาคที่ออกแบบปืนแล้วก็balance มาดีในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเทียบกับภาคอื่นๆนะครับ แต่ที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะ ในภาคนี้คือมันว่ายน้ำได้นะครับ มี map หนึ่งในโหมดที่ชื่อว่า Combine Arm นะครับ มันคือโหมดของกาวอแต่ว่าสเกลเล็กลงมาหน่อยนะครับ map มันจะเป็นเรือสองฝั่งนะ เป็นจุดเกิดของแต่ละฝ่าย แล้วก็จะมีเรือที่เป็นจุดปะทะตรงกลางนะครับ คือสุดๆเลย map นี้ คุณจะเลือกว่ายน้ำลอบเลนเข้าไปในส่วนไหนของเรือก็ได้ หรือคุณอยากจะบู๊ขึ้นมาหน่อยก็โหนสลิงเข้าไปนะครับ อยากลุยมากกว่านั้นก็ขับเรือทิ่มมันเข้าไปเลย ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเล่น map นี้ด้วยการว่ายน้ำเข้าจุดปะทะเลยนะครับ ตระกูล Black Ops เนี่ยเขาทำ map สนุกดีจริง ๆ อันนี้ผมให้เลย แต่ก็ติดแค่เรื่องใช้ Engine เก่านะครับ บวกกับภาคนี้มันดันออกมาหลังจาก Modern Warfare 2019 ที่แม่งทำไว้เวอร์มากๆนะแอนิเมชันปืนเนี่ยก็ไม่ได้ดีเท่านะครับ แต่gameplay มันสนุกมากนะ ผมให้ไปอยู่ A tier นะครับ ต่อจากภาค Cold War ก็ได้เข้าสู่ช่วงเวลายุคมืดของ Call of Duty แล้วนะครับ ภาคต่อมามีชื่อว่า Vanguard ด้วยความที่ผมไม่อินพวก World War เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ บวกกับเกมเนี่ยใส่ระบบของแต่ง 10 ชิ้นมาโดยไม่ได้ปรับแก้ให้มันดีพอนะครับ เปิดมาวันแรก multiplayer balance ปืนพังทันทีครับ ลูกซองวิ่งซิ่งกดยิงค้างไว้เฉยๆ หันหน้าไปหาใครแม่งตายทันทีเลย ผมไม่มีปัญหากับของแต่ง 10 ชิ้นเลยนะ มองว่ามันปรับ balance ได้อะแล้วก็ Call of Duty เนี่ย เวลามันมีปืนอะไรโกงๆออกมาเนี่ย มันก็ขึ้นชื่อเรื่องการอัปเดตแก้ที่ช้านะครับ แก้ไวอยู่เรื่องเดียวเลย คือเรื่องที่เวลาคนไปหาวิธีทำให้ปืนขึ้นเวลไวๆ อันนั้นเนี่ยแก้ไวมากนะครับ แล้วก็ไอ้ความพังใน balance ของเกมตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็ทำให้หมดความสนุกไปตั้งแต่วันแรกที่ผมเล่นเลยนะครับ แต่เรื่อง performance เกมภาพอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าภาคนี้เนี่ยแทบจะใช้ตัวเกมเดียวกับภาค 2019 แล้วนะครับ เพราะงั้นเองไปอยู่ตรงถังขยะเลย เราไปต่อที่ Modern Warfare 2 ภาคต่อ reboot จากภาค 2019 นะครับ ภาคนี้ผมให้หัวเรื่องไว้เต็มๆเลยว่า Build Tactical <laughs> มันเอา Cancel Slide ออก ปรับการเคลื่อนที่ให้ช้าลง Performance เกมก็ห่วยระงมเลยครับ frame rate ชิบหายมากภาคนี้ map สนุกก็พอมีนะ แต่มาพร้อมกับ map หมาในตำนานอย่าง map ทางด่วนนะครับ ใครที่เคยเล่นภาคนี้เนี่ยแม่งไม่มีใครทนเล่นจนจบได้อะเจอทีไรก็ต้องหนีออกไปหาห้องใหม่นะครับ แต่พอไปเล่นจริงเนี่ยการเอา cancel slide ออก ผมกลับชอบนะในภาคนี้มันทำให้การเล่น snipe ของผมเนี่ยโคตรสนุกเลย คือเราจะไม่โดนสไลด์เข้ามาหาอีกต่อไปนะครับ ซึ่งการสไลด์เข้าหาเนี่ยมันจะทำให้เราอาจจะยิงไม่โดนจุดตายในนัดเดียว แต่ถ้าวิ่งมาเนี่ยเราเล็งอกเล็งหัวได้ง่ายขึ้นมากๆเลย ส่วนระบบการแต่งปืนนะครับ gunsmith ใหม่ที่ทำให้ปืนหน้าตาซ้ำๆกันออกมาเยอะมาก คือเกมนี้เนี่ยมันประหยัดการปั้นโมเดลไปได้เยอะเลยนะ แต่ผมเกลียดเรื่องนี้มากๆเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างปืน AK นะครับ แบบแค่เราเปลี่ยนบาเรลใส่กระสุน drum ปืนที่มันอยู่ในโหมด AR ก็ได้เนี่ย แต่มัน duplicate ปืนเป็นอีกหนึ่งกระบอก แล้วเอาปืนเนี้ยไปอยู่ในโหมด light machine gun ซะงั้นนะครับ ทั้งที่มันเป็นแค่ปืนเดิมก็ได้ ไม่ต้องไปแย่งโหมดให้มันนะครับ ให้มันแต่งได้เหมือนภาค 2019 ที่ AK ที่อยู่ในโหมด AR ก็ใส่ดาแม็กได้นี่ ผลกรรมมันก็ตกมาอยู่ที่ AK ภาคนี้ในโหมด AR นะครับ มันใส่กระสุนเต็มที่ได้แค่ 40 นัด ทีนี้ก็เปลืองสล็อตปืน light machine gun ไปอีก เพราะว่าเอา AK ที่มาอยู่ใน AR เนี่ยไป duplicate ให้มันไปอยู่ในโหมด light machine gun แล้วแทนที่จะได้ปืนอื่นเข้ามาเนี่ยกลับเป็นปืนที่มีอยู่แล้วเอามาใส่ไว้ซะงั้น อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างแค่ปืนเดียวนะ มันมีอีกหลายปืนเลยที่ทำแบบนี้ในภาคนี้นะครับ ถ้ามองในมุมมองผู้เล่นอะสำหรับผมมันดูคุณขี้เกียจปั้นปืนใหม่เกินอะคือแบบเน้น reuse เกิน การได้ใช้อะไรใหม่ๆในเกมเนี่ยมันทำให้เกมสนุกขึ้นมากเลยนะ ผมจำได้ว่าผมนั่งเก็บลายปืนแล้วก็ต้องมาเล่นปืนซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละ ภาคนี้ก็ทำให้ผมเบื่อเร็วมากๆนะครับ แต่ก็ได้gameplay snipe ช่วยไว้กับเนื้อเรื่องอีกนิดหน่อย ไปอยู่ตรง B แล้วกันนะครับ ต่อกันที่ Modern Warfare 3 หรือว่า Modern Warfare 2.5 นะครับ ภาคล่าสุดที่ออกมาในปี 2023 นะครับ ภาคที่แล้วเบียว Tactical ภาคนี้เบียวคลาสสิก เนื้อเรื่องลวกๆ ปืนเก่าของเก่ามารวม เรื่องของเก่ามาใช้ภาคนี้เนี่ยแม่งเชี่ยกว่าภาค 2 อีก ภาคนี้ผมบ่นหนักมากๆใน stream ตอนเล่นเลยนะ แต่ขอบอกสิ่งที่ชอบก่อนละกันก่อนที่จะไปด่ามันยาวๆนะครับ performance ตัวเกมเนี่ยทำได้ดีนะครับ เกมลื่นมากๆ frame rate ดีที่สุดละถ้าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับ โดยขณะที่คุณภาพเกมเนี่ยก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ โอเค ชมหมดละ มาเริ่มเลย ทุก map ที่เราจะได้เล่นในภาคนี้คือ map ที่เอาจากของเก่า Modern Warfare 2 ก่อน reboot มาทั้งหมดเลยครับ คือแบบเอา map เก่ามาผสม map ใหม่บ้างก็ได้ คุณยกมาแค่ map ฮิตๆอย่างพวก Terminal อัฟกัน Rust พอแล้ว แล้วก็มาผสม map ใหม่นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อภาคนี้เนี่ย ลองจินตนาการดูว่าคุณได้เล่นแต่ map เก่าที่การดีไซน์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว เรามาเล่นในตอนนี้แล้วมันไม่ใช่แค่ 1-2 map นะครับ มันคือ map ทั้งหมดของเกมอะ คือเข้าใจแหละมันเรียกความ nostalgia ได้บ้าง แต่จะเบียวคลาสสิกแค่ไหนก็ควรมีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับ มันเป็นเกมภาคใหม่นะเว้ย มันไม่ใช่การ remaster เกมอะภาคนี้ผมเลยเรียกว่าเป็น Modern Warfare 2.5 มากกว่า เป็นภาคที่โคตรไม่จริงใจกับผู้เล่นเลยอะเป็นภาคที่ดูใช้ทรัพยากรและความตั้งใจน้อยกว่าภาคอื่นๆ มากๆเลยอะไอเรื่องปืนเนี่ยผมยังหงุดหงิดไม่หายเลย เอาปืนของเก่ามารวมแล้วมาขิงว่าปืนภาคนี้เยอะที่สุด นี่ขนาดยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องนะครับ ไอระบบ Open Play อะไรเนี่ย ใครที่เล่นเนื้อเรื่องคงบอกกันเป็นเสียงเดียวว่าคูเองไปอยู่ใกล้ๆ Vanguard เลยแล้วกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการจัดอันดับ Call of Duty จากทุกภาคที่ผมเคยเล่นนะครับ เกมที่อยู่กับผมมาทุกช่วงเวลาเล่นเกมเลยก็ว่าได้ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับอันดับที่ผมจับนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือใครอยากจัด Call of Duty ของตัวเองที่เคยเล่นในเมนต์เนี่ยก็พิมพ์มาได้นะ คลิปลงแล้วเนี่ยผมจะไปนั่งอ่านคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ส่วน Call of Duty ปี 2024 ปีนี้เป็นคิวของ Black Ops 6 นะครับ ก็มารอลุ้นกันได้ว่าภาคนี้จะไปอยู่ tier อะไรนะสำหรับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแล้วนะครับใน Call of Duty หลังๆที่ออกมานะ ขอแค่สนุกก็พอแล้วอะใครที่อยากดูผมเก็บลายปืนช่วงเกมเปิดเนี่ย ก็ตามมาดูไลฟ์บน YouTube และ Twitch TV ได้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ทุกการกดไลค์มีความหมายมากๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม